เบาๆถูกได้อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เดี๋ยว
อีกอีกนิดนึงอืมอืมขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นขึ้น
อืม
ขวาอ่ะลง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 ขึ้น อ่ะหัวหัวแล้วขวาขวา ซ้าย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 ไม่ใช่ ซ้าย เข้าตัวเข้ามาที่ตัวเธอเข้ามาที่ตัวเธอ อ่ะโอเค จิ้มลงไป
เนี่ย
จิ้มเออ
ตรงนะ
จิ้มตรงตรงข้อข้อข้อ ออกไปเยอะเกิน
อ๋อโอเค
อืมอ่ะอ่ะลงมาเลยให้กล้าหน่อยอีกอีก ขึ้นหน่อยดิ
อืม
ขึ้นหน่อยยังไม่โดนหน้าเลยขึ้นคอเออนั่นแหละเร็วเร็วจิ้มจิ้มอีก ลงมา
ไม่โดน
ยังไม่ถึงเลย
ไม่โดนไม่โดนโดนไหมอะ
ไกลหน้ากูมากเอาเข้ามาเข้ามา
ไม่โดนอะ
เข้าตัวเข้ามาหาตัวตัวเองอ่ะ
อืม
เออเข้าอีก อีก